สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักกับสาวปรุงยาที่น่ารัก ถึงแม้เธอจะน่ารักจริงๆก็ตามก็เถอะนะ แล้วผมก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ในเกม
Atelier Yumia, The Alchemist of Memories and the Envisioned Land, Opening Movie.
เป็นเกมที่ให้เราผจญภัยไปกับน้องๆนักปรุงยา หรือใช้พาหนะ หรือเต้นระบำก็ตาม หรือแม้แต่โดนมอนกระทืบก็มี ในเกมนี้มีอะไรให้เราดูเยอะแยะมากมาย ไม่รีรอเข้าเกมกันเลย เอาว่า ผมจะบอกว่า อุ๊ย โอ้โห มาถึงก็โดนเปิดก่อนเลย จะบอกว่าผมไม่เคยดูอนิเมะแนวนี้ด้วยนะ แล้วก็ไม่เคยเล่นเกมของค่ายนี้เลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงด้วยนะ demo มันน่าสนใจดีก็เลยนี่เลยครับ สาวน้อยนักปรุงยาครับผม เป็นยังไงอะเกมมันเป็นยังไงก่อนผมยังไม่เคยเล่น แนว turn-based เหรอ มีหนึ่งสองสามสี่ skill เอ่อ skill ครับผม โอเคหนึ่งสองสามสี่สามารถกดคีย์ลัดได้ นี่คือ skill โอ้ย แล้วเราทำอะไรได้ เรากดใช้เหรอ อ่าใช้ skill นะอ่ะชอใช้ skill แล้วครับ มี attack เคชอ skill นู่นนี่นั่น โอเค ลอง skill อ้าว ยังอีกเหรอ อ่ะ ลอง skill หนึ่งอ๋อ skill หนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอ skill สองอ่ะ เฮ้ย เท่จัด อันเนี้ย เอาว่ะ เป็นคล้ายๆแบบ turn-based นะ เออ เยี่ยมเว้ย เยี่ยมเยี่ยมใช่ไหมนี่คือลองหมดแล้ว อ๋อ อุ้ย เฮ้ย คือกดเรื่อยๆได้ด้วยนะประเด็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่า แล้วลองตี โอ้โห แล้วคือตีสวนกันไปสวนกันมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เออ โอ้โห โอ้โห <laughs> มั่วกดมั่ว อือหือ อุ้ยแต่เท่มาก โอ้โห headshot แต่ดูภาพแปลกๆนะ ผมไม่ได้ยังไม่ได้ปรับภาพป่ะ
なんとかなった。
ดูเหมือนจะรอดไปได้นะ แย่ เราต้องตามเพื่อนๆไปไหม เราชื่ออะไรอ่ะ
置いてかれちゃった。
อืม โดนทิ้งไว้ข้างหลังแล้ว
上まで登れるかな。
อืม
こちらに通路が続いているようです。
อืม
ありがとう。
เหมือนเขาจะนำทางให้เรานะโคตรดุ
行ってみよう。
แต่สุดท้ายก็ต้องไปอยู่ดีครับผม ไป เอ่อ ถึงจะอ่านได้บ้างนิดหน่อยแต่คือไม่ได้ทั้งหมดอะเป็นไปไม่ได้ กดตัว T คืออะไร อ๋อ T คือ chatting โอ้โหโอเคกดตัว T เพื่อ อ่าดูทางที่ถูกต้องได้นะครับผม กดตัว E กับ interact interact ของได้อุ้ยน่าสนใจเกมนี้น่าสนมาก E ครับผม แล้วก็ input อ่าดันดันดันเราก็ต้องดันเองด้วยอายา แต่น้องเหมือนผมมีรูปน้องด้วยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปน้องข้างๆนี้นี่เปรียบเทียบกันนะเปรียบเทียบกัน เนี่ยเปรียบเทียบกันขึ้นเลย อ่าไง โคตรเหมือน พอดีมีรูปน้องก็แบบเออ อันนี้แบบเลยอยากเล่นไง นี่คือ jump ครับผมสามารถปีนป่ายของได้ double jump triple เลยดีกว่าไม่ double ละ trip เลย trip เลย นี่ปีนได้ ฮึบชึบโอ้โห โคตรสะดวกเหมือนน้องน้องจะมีรองเท้าแบบบินแบบบินแบบโคตรดีกด shift เพื่อวิ่งโอ้กระโดด กดตัว C เพื่อย่อโอเคอันนี้มันน่าจะเป็นพื้นฐานของเกมอะนะ ย่อไปครับ ใจ ไปลุย
よいしょ。
โยยชบปุ๊บปุ๊บแล้วเสียงญี่ปุ่นคือแบบโคตรได้ บันไดครับ ตรงนี้คืออ่าเรากดคลิกขวาเพื่อยิงแท่นบันไดลงมาได้เลยครับผมกดตัว R เพื่อ reload นะ ยิง ว้าว เรา reload ยังไง ผม reload ไปได้ <laughs> เออไม่ reload ก็ไม่ reload โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถล่มเหรอ โธ่ โถถัง ปีน แล้วเรามาตกที่ตั้งระบาดคนเดียวนะเนี่ย โยกาตาอ้าวนึกว่าจะพูดไม่พูดเหรอ เอ้ย แล้วถล่มมาซะแบบ ฝุ่นเข้าตา เฮ้ยตาโตเลยคืออะไร
足場が。
ทางมัน ชิบหายแล้ว <laughs> เนื้อทาง ไปต่อไม่ได้แล้วครับเอ้ยไม่ใช่ไปต่อดิกลับไม่ได้แล้วต้องไปต่ออย่างเดียว ไปครับ แทรกตัวเข้าไป ปึ๊บกดตัว E คืออะไรอ่ะ เอออันนี้ไม่รู้นะ เฮ้ย
よいしょ。
โอ้ยโยยชบ นะผมต้องยิงแน่ๆเลยสีแดงตรงเนี้ยชัวร์ๆเลย ยิงครับยิง เออแล้วจะมาสัตว์นี่เนี่ย เอาดีอู้หยุดเราสามารถหยุดพวกเครื่องพวกนี้ได้ด้วยเออเออ ยิงนี่ครับยิง ยิง ยิงนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาแล้วมันตายไหมไม่ตายเหรอไม่ตายก็ไปดิครับ <laughs> ไม่ตายก็ไปสิ อุ้ยโอ้โห <laughs> มุมนี้ได้อย่างได้อะมุมนี้แม่งโคตรได้ โคตรเยอะ ได้สู้แน่นอนอันนี้ มา สงสัยต้องไปดูอนิเมะน้องหน่อยละ <laughs> แต่ตัวหลักไม่ใช่ตัวนี้นะความจริง เราได้เล่นเป็นใคร นี่คือ เลือก target นะครับผม แล้วคลิกขวา เอ ดี เอ ดี คือเลือกตัว อ๋อ อ๋อ โอ้ เดี๋ยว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 พี่ เดี๋ยวพี่ มีบล็อกด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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  คือมันไม่ให้โอกาสผมเลยใช่ไหม คือสู้ก็สู้เลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอ้ย อุ้ย โอ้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  อ๋อ มันสอนหลบ เราสามารถหลบได้ คือเราตีโจมตีทั้งโจมตีทั้งอันนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย เล่นแบบทีเดียวแบบครบครันไม่รออะไรทั้งนั้นใช่ไหม เฮ้ย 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 โอ๊ย เกือบ <laughs> เกือบ
何か来る。
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อุ้ย อ๋อ กดชิปได้ โอ้ อย่างนี้ได้เลยเหรอ
まだまだ。
อุ้ย โอ้โห บล็อก บล็อก เคาน์เตอร์ โอ้โห คือผมไม่ถนัดอะ ไม่ชิน ไม่ชินกับการใช้ skill อะ โอเค เฮ้ย แต่เริ่มชินกับการ อันนี้อะ กับการใช้ ใช้ shift อะ แต่ไม่ชินกับการใช้ skill เพราะมันเป็นตัวเลขไง มันกดไม่ถนัด มันต้องเป็นคลิกซ้ายคลิกขวาหน่อย บล็อก สวย หลบ โคตรเท่ ไป อืม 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 เชนโบ skill หน่อย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ชิบหายแล้ว ชิบหาย โอ้โห โอ้ sticky key เดี๋ยวก่อน <laughs> กด shift มากๆไว้ sticky key อื้อคือเรียบร้อย ไอ้คลิกขวาผมก็ dash ได้นี่หว่า สวย อืม ไหนวะตัว <laughs> เอ้ย ได้อยู่นะ แต่คือควร ควรเปลี่ยนตัวนี่หน่อย ตัว skill อะครับ เพราะว่าตัว skill กับตัวนั้นมัน มัน มือมันไม่โอเคไง มือมันอยู่ตรงโซนนี้เราก็ต้องเปลี่ยน skill อะ เป็นคลิกเอาหรืออะไรเงี้ย น่าจะง่ายกว่า อันนี้เล่นยากหน่อย โอ้ย อุ้ย เรายังไม่ออกจากที่นี่ได้เหรอ อุ้ย โอ้โห เกือบ เกือบไปแล้วน้อง <laughs> เลอะเลย ปัดสักหน่อย ถ้ามีซับไทยนี่จะโอเคมากเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีฮะ Let's go ไปแล้ว ว้าว บาย ผมทำอะไรอันเนี้ย ให้กด E คลิกพุท อ่า เปิด ถ้าเรายิงเนี่ย ยิงได้ครับผม แต่ว่ายิงทำไมก่อน อืม อ่า เหมือนมีข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่ามีที่เดียวหรือเปล่านะ เราสามารถยิงจากตรงนี้ได้ โป้ง โอ้โห มีช็อตตี้ ไม้กระทานี่เป็นทุกอย่างเลย โอ้โห บอสเหรอ อือหือ mini boss หรือเปล่า เป็นหุ่นเขียวๆเลื่อมๆอะ แปลกๆ เขียวๆเลื่อมๆแปลกๆ มันกดเลขไอ้พวกเลขทางนี้แทนได้ไหม ไม่งั้นมันจะถนัดกว่านะ เอ่อ กด S เหรอ
少し離れよう。
โอ้ S ก็ถอยหลังได้เลยสินะ อีกรอบนึง อื้อ อ๋อ ทำลายเกาะครับ ไม่เกี่ยวกับว่ากดแท็บ ชิล โอ้ย โอ้โห ดาว
前に出る。
ผมชอบกดคลิกมากกว่าดูดิ เออ
まだ少し離れよう。
เออ โอเค งั้นคลิกเอาแล้วกันนะ นี่ไง โดน
そこ
ขอยัด
何か
โปรยฝน ลบ เออ ลบ ลบ ไว้ วู้วู้โอเค โอเค
前に出る。
อันนี้ดีกว่า เรามากด skill ใช้เองดีกว่า หลบครับผม จัดไป
逃が前に出る。
เพิ่ม attack
逃がすかくらえ。
ฟาด
そう
skill skill รัว
何か来る。
อ่ะ หลบครับผม โอเค skill สามอุ้ย
バーストステップ。
โอ้โห แป้งปาด พืบ
何か来る。少し離れよう。ど真ん中。
อืม ถอยหลังครับ ขออนุญาต skill เต็มหน้า
前に出る。
โปรยฝนหน่อย
何か来る。
เฮ้ยโดดถอยหลัง
少し離れよう。逃がすか。
โปรยลูกเห็บ นี่ไง ไง
そこだ。
ยิง ยิง
今がチャンス。
เรียบร้อย ดาว
何か来る。
skill วู้ เออ โอเค ใช้เมาส์แทนแล้วกันนะ <laughs> กดไม่ถนัด อุ้ยมันดีว่ะ เอาเรื่องว่ะ เกมนี้สุดยอด ติดตรงว่าเนื้อเรื่องเราอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องมากนะ แต่พอถูๆไทยๆไง Let's go
行き止まり。
อ่ะ ตันงั้นเหรอ
みんな。
ทุกคน เหมือนมี มันถล่มมาเรื่อยๆเลย ชิบหายแล้ว ต้องพังไปแล้ว ไม่ดีแล้ว พังเลย เออ <laughs> ทะลุไปเลยแล้วกัน โคตรเท่ฉากนี้
ユミヤさん。
เฮ้ย ยูมิเอะปะวะ
よかった。
โชคดีจังเลย
なんだ、生きてたか。
ไปมัวไปทำอะไรอยู่เนี่ย
勝手に殺さないでよ。
อย่ามาแช่งกันเองอย่างงี้ดิ อ๋อ เมื่อกี้น่าจะแบบคิดว่าตายไปซะแล้วอะไรประมาณนี้ปะ
行こう。
ไปกันเถอะ ชื่ออะไร ยูมิเลีย ยูมิเนีย ใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ไม่ไม่ทันเท่าไหร่ อุ้ย แต่มีตัวละครเยอะเลยนะ
皆さん、止まって。
ทุกคนหยุดก่อน ข้างบน
あいつ。
เจ้านั่น บอสที่นี่เหรอ
それは私たちが見つけたものよ。返して。
เอาคืนมา นั่นของที่พวกเราต้องเอากลับไปคืน
やめとけ。はい、そうですかと返してくれる玉じゃねえ。
ไม่ใช่อะไรที่ไปคุยกับมันได้ง่ายๆ อุ๊ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ เอ้ย ยูมิอะจริงด้วย อ้าว แล้ว กำแพงน้ำแข็ง
ユリア！
แล้วทำไมกูอยู่คนเดียวอีกแล้วเนี่ย
どうなってんだ。
ทำไงดีเลยเนี่ย เฮ้ย ชิบหายละ โอ้โห โคตรแข็งแกร่ง
こうなったら。
ของแบบนี้น่ะ อืม โอ้โห รอด เออ เฮ้ย น่า อะไรอะ เอาอะไรออกจากตูดเมื่อกี้
変われ。
เฮ้ย ขอแจมด้วยแล้วกัน What the fuck ใครอะ คืบ โอ้โห ไอหมอนี่ มันเดือด เฮ้ย อุ้ยแล้วเดือดจริง เฮ้ย เกินพลังฮึดของน้องหายไปหมดเลยเนี่ย อย่าบอกนะ นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห
錬金術師。
เฮ้ย เรื่องคิดคิวสื่อคืออะไรอะ นักปราชญ์อะไรสักอย่างไหม เฮ้ย โอ้โห มึงโยนไปของเล่น โอ้ ยิงซ้ำอีกต่างหาก เออ ชิปหาย เออเออ จบ demo ตรงนี้ปะเนี่ย วิ ทุกคน ฉันขอโทษ อ่า น่าจะจบ demo ตรงนี้ อุ้ย น่าเล่นนะครับ น่าเล่นมาก ใครที่สนใจก็โหลด demo มาเล่นด้วยกันได้นะ